รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสมุทรสงครามประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดในภาพรวมขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดเก้า แรงขับเคลื่อนหลักจากการขยายตัวของเครื่องชี้ด้านอุปสงค์การใช้จ่ายภาครัฐ โดยเศรษฐกิจด้านอุปทานพบว่าหดตัวร้อยละ แปดจุดเจ็ด เป็นผลมาจากปริมาณผลผลิตภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการหดตัว ในด้านการเกษตรพบว่ามีการหดตัวร้อยละ หกจุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยปริมาณผลผลิตส้มโอหดตัวร้อยละ สามสิบสองจุดเจ็ด ปริมาณผลผลิตกุ้งทะเลหดตัวร้อยละ สามสิบจุดหก และปริมาณผลผลิตปลาทะเลหดตัวร้อยละ สามจุดเจ็ด อย่างไรก็ตามปริมาณผลผลิตมะพร้าวมีการขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ ในด้านรายได้เกษตรกรจังหวัดสมุทรสงครามพบว่ารายได้เกษตรกรขยายตัวร้อยละ เก้าจุดศูนย์ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ในส่วนของผลผลิตภาคอุตสาหกรรม พบว่ามีการหดตัวร้อยละ แปดจุดหก เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมและยอดขายของผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมที่แจ้งเสียภาษีมูลค่าเพิ่มมีการหดตัว ในส่วนของผลผลิตภาคบริการพบว่ามีการหดตัวร้อยละ เก้าจุดเก้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากจำนวนนักท่องเที่ยวรายได้ของผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกที่แจ้งเสียภาษีมูลค่าเพิ่มและรายได้ของผู้ประกอบการสาขาบริการด้านอสังหาริมทรัพย์การให้เช่าและบริการทางธุรกิจที่แจ้งเสียภาษีมูลค่าเพิ่มมีการหดตัว โดยเศรษฐกิจด้านอุปสงค์พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ สามสิบจุดหนึ่ง โดยเป็นผลมาจากด้านการใช้จ่ายภาครัฐ ในด้านการบริโภคภาคเอกชนพบว่ามีการหดตัวร้อยละ สามจุดหนึ่ง ในด้านการลงทุนภาคเอกชนพบว่ามีการหดตัวร้อยละ สี่จุดหก และในด้านการใช้จ่ายภาครัฐพบว่าขยายตัวร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ ในด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน